สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ค่ะมาพบกับช่องแฟรี่เมลจังนั่นเองนะคะวันนี้นะคะแฟรี่ก็จะมากินมาม่านะคะแต่ว่ามันไม่ใช่รสเผ็ดนะคะมันก็จะมี มาม่าแบบว่า แล้วเราก็จะมากินทุเรียนเยอะๆกันเลยค่ะทุกคนอันนี้นะคะแฟรี่นะคะเป็นคนที่ชอบกินทุเรียนค่ะไม่เหมือนใครค่ะ เราอ่ะกินทุเรียนแบบว่าทุกวันเลยนะคะทุกคนถ้าทุกคนไม่เชื่อก็ แล้วแต่ทุกคนนะคะ <laughs> เดี๋ยวแฟรี่ก็จะมากินมาม่าอยู่ ตอนนี้แฟรี่เคี้ยวทุเรียน เห็นแฟรี่อย่างนี้นะคะแม่แฟรี่นั่งข้างแฟรี่อยู่นะคะแต่ว่าแม่ไม่ได้ถ่ายคลิปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะ กินแบบว่า อร่อยแต่ว่าทุเรียนนะคะ แฟรี่นะคะแนะนำให้กินหมอนทองนะคะเพราะว่าหมอนทองอร่อยนะคะแต่ว่าอย่ากิน ก้านยาวนะคะเพราะว่า
ไม่ใช่
มันเละ
ชะนีชะนี
ชะนีแล้วก็ก้านยาว
ก้านยาวน่ะมันจะอร่อยแต่ชะนีมันจะเละไงลูก
ก้านยาวจะอร่อยค่ะแต่ว่าชะนีจะเละนะคะแต่ว่าแฟรี่ชอบหมอนทองค่ะ หมอนทองคือแฟรี่อ่ะ ชอบหมอนทองที่มัน ไม่อยากค่ะ ก็เหตุผลที่แฟรี่ชอบ ทุกคน ช่วงนี้บ้านแฟรี่หน้าฝนนะคะฝนตกค่ะเดี๋ยวเราก็จะมากิน ให้ดูกันเลยนะคะ นี่ทุกคน ใครซื้อ หาซื้อที่ 7-Eleven นะคะ ว่า เราจะมากินด้วย เราจะมากินด้วยกันแล้วแฟร์ตอนนี้แม่เฟอรี่ก็จะมากินด้วย ผมว่าแม่ เฟอรี่ขอไม่เข้าต้องด้วยอันนี้คือมือแม่
อร่อยมาก อร่อย
มานั่งข้างหนูมา
อืม มาก
โอเค
ไม่ผ่าน
ทุกคนคะคือแม่แฟรี่ขอไม่เข้ากล้องด้วยนะคะเพราะว่าหน้าไม่ผ่าน <laughs> อันนี้เสียงหัวเราะของแม่แฟรี่นะคะ คือทุเรียนนะคะ จริงๆนะคะคือแฟรี่นะคะกินทุเรียนตั้งแต่ ตอนเด็กนะคะแต่ว่าตอนที่เล็กๆอ่ะก็ไม่ค่อยชอบค่ะพอตอนโตมาถึงอนุบาล3ก็ชอบแล้วค่ะ ตอนนี้แฟรี่อยู่ป.1 นะคะ ป.1 ตอนเปิดทุกคนคะช่วงนี้โควิดนะคะ เราก็ต้องเรียนออนไลน์ที่ทีวีช่อง187นะคะทุกคน ใครอยู่โรงเรียนเดียวกันกับแฟรี่ก็บอกด้วยนะคะว่า เคย ใครอยู่โรงเรียนเดียวกันกับแฟรี่นะคะชื่อว่าแฟรี่มีเพื่อนในกลุ่มชื่อว่าพิตตี้ หยินหยางเนยอะตอมค่ะ มีหลายๆคนค่ะ เราจะมากินกันต่อ คลิปต่อไปเราจะมากินมาม่ารสมะนาว แฟรี่กินเผ็ดไม่ได้นะคะถ้าเผ็ดเกินไปแฟรี่ก็กินไม่ได้นะคะเพราะว่า แฟรี่ปวดท้องนะคะ เพราะว่า
ลำไส้ไม่ค่อยดี
แฟรี่เกือบเป็นไส้ติ่งนะคะแต่ว่าแฟรี่ไม่ได้เป็น ช่วงนี้นะคะก็ระวังกันด้วยนะคะโควิดนะคะอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะ แต่ว่าทุกคนคะ ใครที่มีคุณตาคุณยายปู่ย่าตายายที่แก่แล้วนะคะห้ามให้ท่านออกไปข้างนอกนะคะเพราะว่า สำหรับปู่ย่าตายายที่เป็นโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงนะคะ ก็ไม่ต้องไปนะคะเพราะว่า มันจะเกิดการ โควิดจะระบาดแล้วที่สำคัญเป็นอันตรายด้วย ทุกคน เราจะมากินมาม่ากันต่อ มาม่าก็อร่อยเช่นกันนะทุกคน เราจะมา กินกันเลย ใครหิวก็มาซื้อได้นะคะ แฟรี่ชอบ ใครรู้จักลูกพี่ชิคกี้พายก็บอกเลยนะคะ ลูกชิคกี้พายชื่อว่า น้องไทยรัฐนั่นเองค่ะ แฟรี่ติดตาม แฟรี่ติดตามช่องชิคกี้พายนะคะ อร่อย ฝนจะตกทุกคน น้ำจะขุ่น เนี่ย มันเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน กระเทียมเป็นกระเทียม เราชอบกินทุเรียนนะคะทุกคน บ้านเรานี่แบบว่าชอบทุเรียนมาก แล้วก็ เราก็ชอบทุเรียน แล้วแต่คนที่ชอบหรือไม่ชอบ มันไม่เกี่ยวแต่ว่ามันเกี่ยวกับว่าเราชอบจริงไหม ถ้าน้องๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แชร์มาเยอะๆนะคะทุกคน แชร์เป็นล้าน subscribe ก็ดีนะคะ ใครที่เห็นหรือใครที่ไม่เห็นก็รบกวนแชร์พี่แฟรี่บ่อยๆด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> แฟรี่ก็อยากหัวเราะกับตัวเองนะคะทุกคน ดัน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 อันนี้โตแฟรี่โยกเองนะคะ เพราะว่าแฟรี่อยากโยก <laughs> ทุเรียนอร่อยมากทุกคน คือเราชอบทุเรียน ความที่เราชอบมันอดไม่ได้จริงๆนะคะ ทุกคนคะ ถ้าแฟรี่เบื่อนก็ขออภัย โอ้มือแม่แฟรี่เอง
แม่อร่อยกิน
แม่แฟรี่กินหรอ
อ๋ออิ่มมาก
แม่พูดเลยแม่พูดเลยแม่ไม่ต้องเห็นหน้าก็ได้แต่ว่าแม่พูด
แม่อิ่มมากเลยตอนนี้
ว่าแม่อิ่มมากเลยค่ะ
อร่อยอิ่มคุ้ม ซื้อไป 300ซื้อ 350วันเนี้ย
แม่ แฟรี่บอก ซื้อ 350ค่ะได้แต่
ได้แต่พูใหญ่ๆ
ผู้ใหญ่ๆนะครั้งนั้นเลยนะคะทุกคนยั่วๆจ้าเดี๋ยววันหลังนะคะเราจะมาทำ
กินทีละที
ASMR กันนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำตอนนี้เลยดีกว่า เราจะมาทำตอนนี้ แต่ว่าเรากิน เราจะมากิน
แม่อิ่มละ
ทุกคนพ่อแฟรี่โหลดมา
แม่อิ่มละ อะไรจนยกซดเลยเหรอ
ใครที่เป็นรุ่นน้องแฟรี่นะคะกดไลค์ กดแชร์และ subscribe ไม่ใช่ subscribe ไม่ใช่ subscribe ไม่ใช่เฮ้ยถูกแล้วทุกคน เฮ้ยลืม เมื่อกี้เล่นมุก ทุกคนคะ จันทร์อังคารอย่าลืมเรื่องโอเกิร์มาแอรุมสามีช่อง 7 SD นะคะโอ๊ยไม่ใช่สิทุกคนช่อง
ไม่ช่องสามช่องสาม
3ช่อง 3อย่าลืมดูอกเกือบหักแอบแล้วคุณสามีด้วยค่ะตอนนี้กำลังฟินนะคะตอนนี้นะคะพี่เทียนนะคะ featuring กับเมยนะคะวันอังคาร จันทร์อังคารนะคะ ใครที่ติดมากเลยนะคะก็อย่าลืมแชร์นะคะส่วนใครที่ไม่ติดก็แชร์ด้วยนะคะ เพราะว่า ขอให้ได้แบบว่าเยอะ ใครที่เป็นยูทูบเบอร์ก็ให้แฟรี่เป็นด้วยนะ ทุกคนหรือว่า คนที่เป็นยูทูบเบอร์นะคะก็ บอกให้คนดูของพี่อ่ะดูหนูเยอะๆนะพี่ ทุกคนขออนุญาตนะคะที่เราเปื้อนแต่ว่าเราอยากกินแบบว่า ตอนนี้เราก็ขอจบคลิปกันเพียงแค่นี้นะคะ ขอลาก่อน บ๊ายบายค่ะแล้วนะคะ
เนี่ยพ่อสีเขียวสีตรงนั้น
เดี๋ยววันพรุ่งนี้
ของพ่อรสหมูมะนาวอ่ะ
เราจะมาเล่นเกม Animal Crossing กันเลย ใครเล่นก็อย่าลืมบอกเราด้วยนะคะ เราจะเล่นให้ดู มันจะมีเกาะของเราตกปลาแล้วก็ จับแมงคามแล้วก็จับผีเสื้อนะคะแล้วก็ เก็บมะพร้าวก็มีนะคะ
ต้มน้ำเผื่อหน่อย
คือแบบว่าใครมาเล่นเราจะสนุกนะคะ
ไม่เออถ้างั้นก็
คือพี่ท็อปก็เล่นนะ
เออเออ เออทำ
พี่ชอบเล่นเหมือนแฟรี่ นะทุกคนเราชอบภูแบบนี้ทุกคนดูเราจะมากินกันเลย พอเรากัดเข้าไปนะคะมันแข็งมากเลยค่ะทุกคน มันไม่ค่อยสุกเลยอ่ะ
สุกครึ่งลูก ครึ่งลูกไม่สุก
สุกครึ่งลูกเฉยๆนะคะทุกคน ไม่ได้สุก แกะแล้วนะว้าว วู้ ฮู้ ฮู้ มีอะไรที่น่าตื่นเต้นมาก
เอา
นั่นก็คือเม็ดมันนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมากินแบบว่ายั่วๆทุกคนเราจะมายั่วให้ ทุกคนดูแล้วทุกคนจะต้องไปซื้อ
เอาไหนว่าพอแล้ว
ใครอยู่เซกานะ ใครอยู่เซกาอย่าลืมนะคะ เฮ้ยก็จะจบคลิปแล้ว วันนี้ขอลาไปก่อนนะบ๊ายบาย love love นะคะ คนดูเยอะแล้วนะทุกคนแม่ปิดกล้องให้หนูหน่อยค่ะ